การท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอุตสาหกรรมไทย โดยตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เราจะได้เห็นการรณรงค์ทางด้านการตลาดอย่างเข้มข้น และต่อเนื่องนับตั้งแต่โครงการ ปีท่องเที่ยวไทย ประเทศไทยประตูสู่อินโดจีน Amazing Thailand จนถึง Unseen Thailand โดยความสำคัญของการท่องเที่ยวไทย ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน จากการที่มีบทบาทสำคัญ ที่ช่วยให้ประเทศไทย ผ่านพ้นวิกฤตทางเศรษฐกิจของอาเซียน นับตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมา ความสำคัญของการท่องเที่ยวในด้านเศรษฐกิจจากมุมมองของรัฐบาลไทย จะเห็นได้จากการสนับสนุนงบประมาณ และภาระงานที่มีตัวชี้วัดจากรายได้จากการท่องเที่ยว โดยการใช้งบประมาณ 2.5 พันล้านบาท เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในปี 2548 รัฐบาลคาดหวังว่าจะได้รับรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง 4.5 แสนล้านบาท จากจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่คาดว่าจะมีถึง 13.38 ล้านคน รัฐบาลไทยใช้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์หลักของการพัฒนาประเทศ โดยตั้งอยู่บนสมมติฐานที่สำคัญ2ประการคือ การท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่มาของเงินตราต่างประเทศที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ประการที่2คือ การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่มุ่งเน้นการใช้แรงงานเป็นหลัก ดังนั้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจึงก่อให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ภาคแรงงาน และช่วยลดความยากจนในหมู่ครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำ
แสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยลงไปยังบ้านเขา
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอด และสุดท้ายนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยภาพบรรยากาศในวันหยุดสุดสัปดาห์ของหาดชลาทัศน์ แล้วพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง